ลองถามเจ้าของพื้นที่หน่อยได้ไหมคะ อย่างอบต.คานหาม ถามว่าคนที่มาทำงานในนิคมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนในบ้านของท่านอบต.นั้นเลย เขาคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ อย่างนี้ยังไงบ้าง โรงงานย้ายหนีหลายคนอาจจะตายแล้วแล้วฉันจะทำงานอะไร แล้วมาทำแนวป้องกันแบบนี้น้ำจะไหลเข้าบ้านฉันไหม มันเป็นเรื่องความอ่อนไหวในพื้นที่นะคะคุณพดุงศักดิ์เชิญค่ะ
ครับ
ครับ เรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นใหญ่สำหรับชาวกันหามเพราะหัวใจชาวกันหามนั้นผูกไว้กับ
ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรม ก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมนั้น เราก็ ร่วมป้องกันในทุกระดับ ทั้งวัดกระสังทั้งรอบๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นห้วยบา แถวภาชีแถวท่าเรือเราก็ส่งรถส่งอุปกรณ์เข้ามาช่วยทั้งกำลังคน
จากการไปช่วยเขากลายเป็นคนอื่นต้องมาช่วย
ไปช่วย ขณะเดียวกัน ก็ถอยร่นเข้ามาเรื่อยๆ เริ่มพังเข้ามาพังเข้ามากั้นมาอยู่แล้วก็ถอยหลังเข้ามาจนสุดท้าย เอามาอยู่ที่วัดกระสังน้ำข้ามถนนสายเอเชียเข้ามา
ค่ะ
เอาไม่อยู่
เข้าสู่ล้นถนนเข้ามาฮะล้นถนนหลวง เข้ามาแล้ว เลยเข้าท่วมเราทั้งหมดปัญหาเกิด เพราะว่าการเตรียมการเราไม่สามารถป้องกันตัวได้
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้อยู่ในแนวป้องกัน
ค่ะ
เราเป็นเพียงแค่ผู้รับแต่อยู่รอบนิคม ถ้านิคมอยู่เราก็ดีใจด้วย นิคมกั้นอยู่ ชาวบ้านแถวโคกมะยมแถวกันหามมันดีใจ
ค่ะ
แต่ที่ พื้นที่อุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมท่วมหมดชาวกันหามเสียใจมาก
นั่นคือแหล่งงาน
ทุกคนเสียใจเพราะว่านั่นคือแหล่งทำมาหากินของเรา
น่า
เพราะปัจจุบันนี้พื้นที่การเกษตรของเราเหลือแค่คนทำนา13 รายเท่านั้น
13 ราย
13 รายทั้งตำบล
โอ้
ในพื้นที่คันหามเนี่ยนะครับ
ครับ13 ราย ทั้งตำบล
ที่เหลือนี่อยู่ในนิคม
เป็น
เป็น
ต่าง
นิคมหมด
supply chain ด้วยเป็นอะไรด้วย
ๆ
เพราะว่าขายไร่ขายนามาก็สร้างหอพัก
ค่ะ
ให้ประชาชนได้พัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้านิคมไม่สามารถเปิดผลิตได้
แม่ค้าข้าวแกง
คน
คนขายของ
เจ้า เอาเฉพาะเจ้าของโรงเจ้าของหอพักจะเอาเงินที่ไหนไปส่งธนาคาร ให้เป็นคนจนทันทีเป็นคนมีหนี้สินล้นพ้นตัวทันที
คือถูกเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นทางเดียวเลยคานหามอยู่ได้ต้องมีนิคมอยู่รอด
ครับ ครับ เราถ้าในอบต.เราพอที่จะสนับสนุนจุนเจืออะไรได้ ยินดีเต็มที่ ไม่ว่ารถดับเพลิงหรือจะล้างโรงงานโอเคครับ
โอ้ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะอบต.เราจะมีรายได้จากนิคม ผู้ประกอบการ
ค่ะ
ครับ
ฟังนี้แล้วชื่นใจ
ครับแต่ประเด็นอยากถามเรียนถามท่านนายก ในเรื่องของการฟื้นฟูณเวลานี้เนี่ยปัญหาในการฟื้นฟูมันก็พอจะมีอยู่บ้างนะครับต้องเร่งกันทำงานอยู่ตลอดเวลาต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยเหลือทุก support บันไดนิคมภายในนิคมแล้วก็ อย่าไม่ให้มีเกิดปัญหาอย่างเช่นเรื่องขยะ ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นไหม
คือตอนนี้ เดิมทีเราก็ไม่ค่อยประวิงได้นะเพราะว่า โรงงานต่างๆก็ให้ผู้ที่มีใบอนุญาต
ครับ
ไปรับขน วัสดุเหลือใช้อะไรออกไปนอกนิคม
คือไปซ่อมแซมมาอะไร
ไปซ่อมแซมไปแล้วคือเป็นธรรมดาแต่
เหลือเป็นขยะล่ะ
ปัญหาน้ำท่วม ทำให้โรงงานเกิดขยะอย่างมากมายขึ้นมาและต้องมีการรื้อถอนออกอย่างรวดเร็ว นะครับ
ครับ
ปริมาณขยะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ทีนี้ ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องการให้ขนออกให้ไวที่สุด ปัญหาที่วันละ100 เที่ยววันละ50 เที่ยวต้องขนออก
ครับ
แต่นี่ผู้ประกอบการที่เดิมที พื้นที่ไม่พอ
อืม
ก็รีบขนออก
อืม
วันหนึ่ง50 เที่ยว เที่ยวแรกๆก็เอาวัสดุที่เหลือใช้ที่ไปพลาสติก
รีไซเคิลได้
เหล็กพวกอะไรใช้ได้แต่ไอ้พวกอะไร
อ่า
ไม้ผุไม้พังไอ้ของที่ใช้ไม่ได้
ของเน่าเน่า
ก็จะเอาออกทีหลังออกมืดๆแต่ว่า
ปัญหาคืออบต.
ที่กอง วัสดุนั้นอยู่ห่างเราสัก30 โล50 โล
ครับ
ทีนี้ว่าไอ้เมื่อผู้ประกอบผู้ขนย้ายออกเนี่ยรู้ว่า วัสดุที่อยู่บนรถเราจะไปทิ้งเนี่ยอีก30 โลเนี่ยมันใช้ไม่ได้
อืม
ก็ไปโปรยทิ้งรายทางบางที่ว่างบางในยามค่ำคืน
ค่ะค่ะ
นี่ปัญหาคืออบต.เราก็ต้องรับภาระ
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะขอร้องทางนิคมกับโรงงานว่า
ต้องมีที่จัดเก็บ
บุคคลต่อไปนี้ที่จะมาขอรับซื้อขยะนั้น ขอให้มีใบอนุญาตหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าเราจะไปตรวจสอบว่า เขามีสถานที่เพียงพอไหมที่จะรับขยะ
ค่ะ
จากที่ไป
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าขยะพอดีขึ้นได้ก็เอาไป
ครับ
ไอ้ขยะไม่ดีก็มาทิ้งตามที่สาธารณะเนี่ย
มาทิ้งตามข้างถนนก็มีนะครับขับรถผ่านมาก็ยังมีถุงขยะอยู่กองใหญ่ๆอยู่เต็มเลย
จนอบต.เก็บไม่ไหวเลย นั่นนะครับ ก็เที่ยว
จับมือ
สุดท้ายที่เที่ยวกลางคืนเนี่ย
ครับ
ก็จะขนออก
อืม
แต่ไปไม่ถึงไปมาไปทาง
เข้าใจ
มาทิ้งเพราะว่า
เพราะจ้างขนไงไม่ได้จ้างเอาไปทิ้งในที่ที่ถูกต้อง
จ้างขน
อืม
ครับ
ครับ
เรานั่งอยู่ในบรรยากาศที่เหมือนว่าผ่านการฟื้นฟูมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม เราคงต้องว่ายน้ำอยู่นะคะเพราะมันต้องท่วมหัวเรา3 บางจุด6 เมตร
3 เมตร ครับ 3
ยังมีคราบ
โอ้โห
เมตร
ยังมีคราบอยู่เลยฮะ
ใช่เมื่อกี้ดิฉันขับตระเวนดูค่ะ ดิฉันสูง165มันเท่ากับดิฉัน2 คนต่อขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะถึงวันนี้ค่ะย้อน
ต้องสองคนต่อกัน อืม
การจัดการการฟื้นฟูให้ฟังหน่อยสิคะคุณขจรศักดิ์
คือจริงๆของเราเนี่ยน้ำท่วมเต็มพื้นที่เลยเนี่ยประมาณวันที่ 10 ตุลานะฮะเราก็
ค่ะ
ใช้เวลาฟื้นฟูเนี่ยก็ประมาณวันที่ 25 ธันวา
ค่ะ
เราก็เสร็จหมดนะฮะก็ได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐด้วย ทางท้องถิ่นด้วยนะฮะก็มาช่วยกัน จริงๆเราตั้งเป้าไว้เนี่ยว่าเราจะ คืนพื้นที่ให้กับโรงงานต่างๆเนี่ย ในเดือน รู้สึกจะเป็นปลายเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะปลายเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา จำได้ค่ะ แต่ต้องเลื่อน
ครับก็แล้วเราก็คืนพื้นที่ให้เขาได้ก่อนกำหนดประมาณสัก เกือบ10 วันนะฮะเสร็จเร็วกว่ากำหนดเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้โรงงานต่างๆเนี่ยเข้ามาทำงานได้ คือจริงๆช่วงนั้นน่ะก็มีเป้าหมายกันชัดเจนนะฮะว่าจะทำอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็ทำได้ตามเป้าหมายก็ทำให้รู้สึกว่า โรงงานต่างๆเนี่ยก็มีกำลังใจที่จะเข้ามาฟื้นฟูในช่วงแรก
แต่ว่าทุกคนเอาใจช่วยโรจนะเพราะว่าภาพของรถยนต์ Honda 1,000 กว่าคันที่มันแช่น้ำอยู่ทุกคนก็แบบ มันไม่ใช่แค่ความเสียหายของ Honda หรือโรจนะหรืออยุธยาเท่านั้นนะคะมันคือภาพลักษณ์ของประเทศอ่ะ
ใช่ฮะ เพราะตรงนี้ฮะ
มันก็เลยต้องเร่งที่สุด
ใช่ฮะจริงๆแล้วเนี่ยเพลิน เมืองไทยเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นภาคการผลิตธรรมดา
ค่ะ
คือว่าเป็นภาคการผลิตของโลกนะฮะเมื่อมันภาพมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำให้ เราต้องตระหนักว่าอันเนี้ยเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกแล้วนะไม่ได้เป็นภาคการผลิตของประเทศอย่างเดียวเพราะฉะนั้นหน้าที่เนี้ยมันเป็นหน้าที่ของทุกคนในประเทศ
ค่ะ
ที่ต้องช่วยกันฟื้นฟูให้อุตสาหกรรมที่เราเป็นอุตสาหกรรมหลักของโลกเนี่ยกลับมาให้ได้เร็วนะฮะเราก็พยายามทำในส่วนของโรจนะเองเนี่ยก็ได้ทำตรงนั้นอย่างคิดว่าทำอย่างเต็มที่นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีแผนว่า เราก็ต้องเรียกความเชื่อมั่นต่างๆให้กลับมาให้ได้เร็วที่สุดเราก็วางแผนว่าจะทำ เขื่อนคอนกรีตเลยนะฮะ
ค่ะ
เขื่อนคอนกรีตเราก็เริ่มลงมือเซ็นสัญญากับอิตาเลียนไทยไปแล้วนะฮะ เริ่มลงมือเซ็นสัญญากันเมื่อปลายเดือนมกราแล้วก็สัญญาก็เริ่ม1 กุมภาเลย
ครับ
นะฮะในสัญญา1 กุมภาเริ่มเลยนะฮะ
วันที่1 ก็ ขุด ก็สร้างกันเลย
แล้วก็เป้าหมายเราก็คือจะเสร็จให้ได้ทันวันที่30 สิงหา
ครับ
นะฮะคือเป้าหมายตั้งไว้อย่างนั้นโดยเราใช้ผู้รับเหมาเนี่ยก็เป็นอิตาเลียนไทย
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดเนี่ยเราใช้ทั้งผู้รับเหมาทั้งหมดเนี่ยอิตาเลียนไทยจัดผู้รับเหมาลงในพื้นที่เนี่ยทั้งหมด27 ทีมนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก ปริมาณเขื่อนของเราเนี่ยโดยรอบโครงการเนี่ย เรามีความยาวทั้งหมดเนี่ยที่เราจะทำทั้งหมดนะฮะตอนนี้ก็คือ77
ครับ
กิโล
โอ้โหครับ
นะฮะ
รอบเลย
ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของเราเหมือนกัน
ครับ
ทั้งของเราเองและทั้งของผู้รับเหมาด้วย
อืม
นะฮะเพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่นมาให้กับ นักลงทุนที่อยู่ในข้างในเรานะฮะ แล้วตอนนี้นะฮะเขื่อนเราเนี่ยเราจะสร้างเป็นคอนกรีต sheet pile ซึ่งเป็นลักษณะการทำงานที่สามารถทำได้เร็วที่สุดตอนนี้เลย
ชีทพายขอขยายความเป็นเสียบเป็นเสียบเป็นเสียบเป็นแท่งฟรัน
sheet pile คอนกรีต เสี ยบ ตอกลงไปบนคันดินเดิมนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อ เวลาเราทำงานอยู่เนี่ยถ้ายังไม่เปิดหน้างานเนี่ยคันดินเราก็ยังเหมือนเดิมยังสูงอยู่5 เมตร5 เมตร10 เซนเหมือนเดิม
ครับ
เราก็จะเปิดไปเรื่อย ไอ้ตรงนี้เพื่อให้ safe ว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้นคันดินเดิมก็ยังอยู่ของใหม่ก็เกิดขึ้นไล่กันไปนะฮะ
ถ้าเกิด ครับ เราทำขนาดนี้แล้ว ผู้ประกอบการโรงงานเขา บางแห่งเขายังบอกว่าเฮ้ยฉันไปก่อนดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือจริงๆเหตุที่ว่าโรงงานเนี่ยที่มีการปิดไปมั่งมีการย้ายฐานไปมั่งมันมีหลายสาเหตุนะฮะ ส่วนใหญ่ที่ปิดไป10 กว่าโรงเนี่ย มีที่ว่ากิจการไม่ดีก็มีเท่าที่เรารู้นะฮะกิจการไม่ดีแล้วเขาก็บอกถ้ากิจการไม่ดีการฟื้นฟูใหม่เขาคงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ก็ปิดไปดีกว่าบางโรงงานแล้วอีกส่วนนึงก็คือเป็นโรงงานที่เขาเช่าโรงงานเพื่อผลิตสินค้าเป็นการเช่าอยู่อะฮะ
ครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่กรรมสิทธิ์
ไม่ใช่เจ้าของไม่ ได้ซื้อที่แล้วก็สร้างเอง
เป็นเหมือนหมด
ครับ
เช่าอยู่เนี่ยไอการเช่าอยู่ของโรงงานต่างๆเนี่ย
สัญญาเช่า
ไอการที่เขาจะเอาเครื่องจักรอะไรใหม่เข้ามาเนี่ย เขาไปย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้
อืม
เพราะเขาต้องเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเร็วที่สุดก็คือไปอยู่ที่อื่นเร็วไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ทำเลยก็จะกลับมาได้เร็วกว่าที่จะอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้ต้องมีการฟื้นฟูของเดิมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งจาก 10 กว่าโรงที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นโรงงานเช่าสักมีสัก 7-8 โรง นะที่มูฟไปในลักษณะนี้
ครับ